คูณ3หน้าเขียวมาแบบนี้ เฮ้ยสวย เฮ้ย วายมานะฮะ วายเข้ากับหน้าเขียวแบบนี้คูณ8แล้วนะฮะ สวยจัด 22,000 ในชุดเดียวเลยบอกแล้วโอ้โหเลิกนะฮะ แล้วก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียตี้อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เรามาพบกับเกมสาวถ้ำเหมือนเดิมนะครับ เข้าป่าเข้าดงพงไพรมากับ bet 50 บาท bet น้อยๆนะครับ เริ่มต้นที่ bet 2 บาทก่อนแล้วกันเริ่มแรกนะฮะ ไปที่30 ครั้งก่อนเลย หมุน auto แล้วก็เทอร์โบไปนะฮะ คูณ2วันนี้ตั้งเป้าไว้สัก10,000 20,000นะฮะจะได้ไหมมาลุ้นกันนะครับ เชสวายเข้ามา3ตัวโอ้โหไอ้หน้าแดงอีกแล้ว 1,000 แรกนะฮะ มาเรียบร้อยเข้าไปที่คูณ4แล้วนะครับตอนนี้รางวัลก้อนโตเบาๆ 1,012 บาทเลขสวยซะด้วยนะครับ ยาวไปยาวไปโอ้โห scatter มาไม่ถึงนะฮะเมื่อกี้เข้า3นะครับมันต้องมา4นะไอ้สาวทำ ขอวายสวยๆสักครั้งนะครับ เดี๋ยวเราเล่นไปสักพักนะเดี๋ยวมาเพิ่ม bet กันนะครับโอ้โหวายชุดนี้ สวยอีกแล้วนะท่านผู้ชม ลุ้นครับโหจังหวะนี้438นะฮะวายเข้าสวยอยู่นะแต่ scatter ไม่มา หรือว่า ต้องรอเพิ่ม bet ก่อนถึงจะเข้าฮะไอ้ scatter ซัฟ คูณ2กับตัว king เบาๆซับ วายมาจังหวะคูณ1ตลอดนะ คูณ2คูณ3ไม่เข้านะวายเฮ้ย วายยาวจังหวะนี้โอ้โหสวยอยู่นะคูณ5มาปะ โหวายมาถี่มากนะครับท่านผู้ชม โอ้รางวัลก้อนโตอีกแล้ว430 บาท เฮ้ยเราหมุนไป20 ครั้งนะครับกับ bet ละ2 บาทกับทุน50 บาท แป๊บเดียวได้มา 1,920 บาทแล้วนะฮะท่านผู้ชมถือว่าคุ้มค่านะครับ scatter มาเฉยนึกว่าจะไม่มาแล้วนะ ใน30 ครั้ง scatter มานะอันนี้ไม่ได้ซื้อนะฮะ Scatter 10 ครั้งมาลุ้นกันจะเป็นยังไง ที่ bet ละ2 บาทนะ คูณ 6 กับ Y ชุดนี้ต้องเข้าแล้วแหละ Y สวยๆครับคุณผู้ชม ไม่ ยังไม่แบบยังไม่ถึง ติดที่เราเลือก bet มาน้อยด้วยเดี๋ยวหมุนครบแล้วเราไปเพิ่ม bet กันนะฮะ Y มาอีกแล้ว คูณ 18 นะฮะ เราหมุนฟรี5 ครั้ง มาลุ้นกันว่าใน30 ครั้งจะได้กันสักเท่าไหร่นะฮะกับ ทุน50 บาท หมุนไป30 ครั้งนะฮะท่านผู้ชม Y มาอีกแล้ว คูณ24เข้าไปแล้วนะฮะ ช่วงวันนี้105 บาท ได้น้อยกว่าหมุนธรรมดาตลอดนะ scatter เหมือนผมจะไม่มีดวงกับไอ้ตัวเนี้ย รางวัลรวม368 บาท ก็คือได้น้อยกว่าไอ้ วายเข้าเรียงแถวเฮ้ย scatter มาไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่า ไม่มานะ ไม่มาก็ไม่มาวะ ลุ้นวายเอาข้างนอกก็ได้นะ มาเร็วกว่าตั้งเยอะนะ เชิบเชิบเชิบ เชิบ ใครที่อยากลองนะฮะใครที่อยากลองก็ ลิงก์ด้านล่างนะมีนะฮะ อันนี้เฮียไม่ได้แนะนำนะฮะ ก็มันแตกง่ายจริงๆนะครับที่ตรงนี้แหละอันนี้ไม่ได้แนะนำเล่นเพื่อความบันเทิงนะครับโหบอกแล้ววายชุดนี้41 บาทไอสัตว์คูณยังไม่เยอะนะฮะคูณยังกำลังจะไหลเลยนะฮะเนี่ยถึงเวลาที่เรามาเพิ่มเบ็ดกันไปเลย30 ครั้งเช่นเคย มาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไง10 ครั้งดีกว่า 30 ครั้งมันนานไปนะเรามาลุ้นกันว่า10 ครั้งมันจะเข้าไหมนะ แต่หล่นไป5 ครั้งแล้วนะ เชิบ ระดับ960โอ้โห วายแถวหลังมาสวยแล้วนะไอ้2แถวหน้าไม่เรียงให้นะ 1,132 บาทเบาๆจังหวะนี้ 3,800 แล้วนะครับณช่วงเวลานี้ วายโอ้โห ขนาดวายตัวโตนะมันยังไม่เข้าให้อ่ะไอ้บ้า ไอ้ได้ไม่เยอะนะใน10 ครั้งเราจะทำยังไงกับเบ็ดดีนะฮะ เฮ้ย หรือว่าจะมา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ก็ไม่เสียหายนะฮะ เพิ่ม bet มาได้มา 4,000 กว่านะฮะ ไปที่100 บาท นะฮะ หมุนไปเลย แล้วมาลุ้นกันนะครับ ถึงหมื่นและ20,000ในชุดเดียวคือเลิกเลยนะ อันนี้เน้นได้แล้วเลิกนะ คือมันเข้าง่ายจริงๆ แต่ว่าเราไม่ต้องเล่นบ่อยนะฮะ อันนี้ 3,400 เข้าไปแล้ว เชิบ เชิบ 10ปั๊บ คูณ2คูณ3หน้าเขียวมาแบบนี้ เฮ้ย สวย เฮ้ย วายมานะฮะ วายเข้ากับหน้าเขียวแบบนี้ คูณ8แล้วนะฮะ สวยจัด 22,000 ในชุดเดียวเลยบอกแล้ว โอ้โห เลิกนะฮะ ได้ขนาดนี้แต่ว่าเข้าสวยยังไม่เลิกเลยนะ โอ้โห 4,400 29,000ได้แบบนี้ควรเลิกนะฮะ 21,780 บาทรวมตัวเดิมนะฮะ 29,394 บาท กับทุน 50 บาทนะครับ วันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบใจคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ